ครับสวัสดีครับเพื่อนๆที่รักทุกท่านนะครับวันนี้ผมพาทุกท่านมา ที่รอบบริเวณบริษัท Canon USA นะครับ จำกัด ซึ่งเป็นสถานที่ ของบริษัท Canon นะครับผลิตครบวงจรนะฮะวันนี้ก็พาท่านมาชม ดอก cherry blossom หรือบ้านเราเรียกว่าดอกซากุระนะครับซึ่งตอนนี้กำลังบานอยู่นะครับที่ เมือง Newport News ประเทศสหรัฐอเมริกานะครับรัฐเวอร์จิเนียนะครับประเทศสหรัฐอเมริกาก็กำลังสวยนะครับผมก็เลยพาทุกท่านมาชมนะครับบรรยากาศ ดอกไม้กำลังเนี่ยกำลังบานนะครับกำลังบานอากาศดีมากนะครับแดดร้อนจ้านะครับตอนนี้จริงๆมันมีหลายต้นนะครับแต่ว่า ผมก็จะพาท่านมาชมแค่ ช่วงนี้นะครับนะจริงก็มีอยู่รอบบนนี้ประมาณ เป็นร้อยๆต้นนะครับนะผมก็จะพาท่านมาชมนะตรงนี้เรามาดูใกล้ๆนะว่าดอกไม้มันเป็นยังไงนะครับมันสวยงามขนาดไหน ดอกซากุระนะครับเป็นสีขาว นะฮะสวยงามมากนะฮะ นี่ มันเป็นอย่างนี้นะครับ ถ้าออกอากาศแดดดีนะครับมันก็จะออกเต็มที่แล้วก็จะอยู่ประมาณสัก น่าจะ2 อาทิตย์ก็ร่วงนะครับนะแล้วแต่ถ้ามันมีฝนตกมามันก็สามารถทำให้ มันร่วงไปเยอะเหมือนกัน นี่มาดูตรงนี้นะครับ นะฮะ มาซูมดูใกล้ๆนะครับว่าสวยงามขนาดไหน ลมกำลัง พัดปลิว ครับ ก็ให้ทุกท่านชมเป็นขวัญตา อากาศจริงๆถ้าอากาศ ที่วอชิงตันดีซีเยอะมากที่บริเวณ ในเมืองหลวงนะครับที่วอชิงตันดีซี ซากุระ สวยงามครับ มีโอกาส พาชมตรงนี้นะครับ แค่ต้นแถวนี้ก็สุดยอดแล้วนะฮะ สุดยอดแห่งความสวยงาม ครับตัว มองแล้วมันขาว บวกกับพื้นท้องฟ้ามันสีเขียว เลยทำให้บรรยากาศมัน ดูสวยงามนะครับเราเข้ามาเดินดูใกล้ๆนะครับว่าเป็นยังไงบ้าง ดูบรรยากาศนะดูวิวตรงนี้ด้วยนะฮะดูวิวด้วยนะครับกระสม จะเรียบสู่ดอลแม่บางโอนสโลแสกเมสเรนกรุ๊ปเนี่ยนะครับโดยเฉพาะแม่บางโอนกันสโลตะเปียงทมนะสโลแสกเมอำเภอปราสาท จังหวัดสุรินทร์กันนะครับอย่างนี้ก็มันจะมีโอกาสนำของโอนมือที่เขาทาดอกซากุระให้เจนะ นะบัตรสโลแสยิงหาดอกซากุระประกาศซากุระนะครับอ๋อจะนับเลยไงนะมือนี่ ก็เลยผมพายบางโอนวันมือวันช่วยกรุ๊ปเนี่ยนะ เรามีโอกาสวันเป็นโอกาสวันก็สมบองโอนกรุ๊ปเดียววันมือ อ๋อจะนับเลยบอกเลย นะนี่เขาทำประกาศซากุระแต่เมียนมันนี่ก็ตึงมีไทยถ่ายเยอะตามเขาใช้บ้านมั้ง จะ ดำบ้านแต่เบีย มันเป็นดอกไม้เมืองหนาว ไม่สวยอาจจะไม่ออกดอกก็ได้ ไม่ออกดอกก็ได้ นี่มันจะสวยงามมากเลยมันจะ ยาวไปนู่นเลยครับมันกำลังออก นี่แถวนี้ต้นมันเท่านั้นนะครับนี่ ยังไม่บานเต็มที่นะครับนี่จะดู นี่ อันนี้ก็ <coughs> อันนี้กำลัง <coughs> ถ้าปุ่มเล็กๆมันเป็นอย่างนี้ นะฮะ มันก็จะสวยงามนี่นะ มองร่องไปจากนี้ร่องจากร่องต้นไปนะครับต้นจะมองต้นไปไกลเลย สวยงามมากครับสวยงามมาก ชมไป นี่ครับทางนั้นเลยนี่ ความสวยละออจะนับเลยแม่เอาบอปูนคุมเดียวเลย นะฮะ ท่านคิดดูสิครับว่ามันขาวไปหมดทั้งต้นเนี่ย เรามาดูย้อนแสงนั่นนี่มันเป็นไงบ้าง ย้อนแสงมองไม่เห็นนะครับย้อนแสง ฉะนั้นก็เลยต้องเรียกนะครับ มองไม่เห็นโอ้ ลมกำลังพัด ดูไปร่อนเลยนะครับวิวสวย ดูตรงนี้ จับดู บรรยากาศมันให้จริงครับลมพัดด้วย ลมพัดด้วยสวยงามมาก ลมพัด โอ้ยถ่ายแค่ต้นเดียวเหลือเฟือแล้วครับ ที่มันก็มีหลายต้นนะแต่ว่าผมถ่ายให้เห็นตรงนี้มาดูมาจับดูที่ว่าดูเฉยๆแล้วว่ามันเวลามันลมมันพัดไปมันสวยงามขนาดไหน ลมมาแล้วลมมาแล้วครับสวยสวย มาก ลมกำลังพัด ลมกำลังพัด ครับอ้าว เอาดู มันพัด นี่ครับ สวยงามมากนะครับ ขอบคุณทุกท่านออกคุณไม่บองปะโอนกรุ๊ปโรงพยาบาลที่เข้ามาชมนะครับก็ชม ขอมีความสุขความเจริญกับการชมคลิปวิดีโอชุดนี้นะครับผมเป็นตัวแทนของพวกท่านนะท่านมาดูบรรยากาศ ดอกซากุระบานนะครับก็ขอให้ทุกท่านจงมีความสุขนะมากๆนะครับถ้าสนใจที่จะกดไลค์กดแชร์นะครับในคลิปวิดีโอชุดนี้ก็ได้เลยตามสบายเลยครับผมไม่ได้สงวนลิขสิทธิ์นะครับอยากให้ท่านได้เห็นในบรรยากาศอย่างนี้ นะครับ สวัสดีครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม สวัสดีครับ